สวัสดีครับ พบกับช่องสังเกตสังกากันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาชมโฆษณาไทยประกันชีวิตชุด แม่รู้อะไรบ้าง เป็นโฆษณาที่เสียดสีสังคมในปัจจุบันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ผมดูแล้วก็รู้สึกเหมือนสะท้อนชีวิตตัวเองอยู่เหมือนกัน ยังไงลองช่วยกันสังเกตดูว่ามีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่บ้างครับ สำหรับลิงก์ต้นฉบับผมลงเอาไว้ด้านล่างแล้ว ยังไงลองคลิกเข้าไปชมกันนะครับ
ไอกินข้าว ไอกินข้าว
รู้แล้ว
รู้แล้วอะรู้อะไรฮะ
แม่รู้เรื่อง blockchain ไหม blockchain คือรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบหนึ่งของระบบที่ไม่มีศูนย์กลาง ส่วนควอนตัมคอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีที่ใช้อะตอมแทนการคำนวณทรานซิสเตอร์แบบเดิม คอมพิวเตอร์ปกติใช้เวลาในการถอดรหัสถึง หนึ่งพัน ปี แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้เวลาแค่ สาม นาที ซึ่งเร็วกว่าร้อยล้านเท่า
ไม่รู้ รู้ก็ว่าแกแพ้นม รู้แค่ว่าตอนสองเดือนแกเป็นลมชัก ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องทำงานให้หนัก หาเงินให้ได้เยอะๆลูกฉัน จะต้องได้เรียนสูงๆ ฉันรู้แค่นี้
ไทยประกันชีวิต
เป็นยังไงบ้างครับ เจออะไรผิดสังเกตกันบ้างหรือเปล่า เรามาดูสิ่งที่ผมเห็นกันนะครับ ว่าจะตรงกับที่เพื่อนๆเห็นกันไหม จุดที่หนึ่งจานข้าว ตำแหน่งของจานข้าวเปลี่ยนไป ไอ้ blockchain อะไรเนี่ย พี่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักหรอกนะ รู้แต่ว่าจานน้องเนี่ย ฉากแรกก็อยู่ติดชามน้ำแกงเลย แต่สักพักมันก็ห่างออกไปอีก จุดที่สองช้อนกลาง ช้อนกลางที่เห็นในคลิปนี้ เปลี่ยนตำแหน่งบ่อยมาก ทั้งๆที่ในบทมีการจับช้อนกลางกันแค่ครั้งเดียว คือในช่วงท้าย แต่จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวมันก็ย้ายไปอยู่ทางซ้าย เดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ทางขวา อีกฉากหนึ่งที่กำลังซึ้งๆ ก็มาพบกับความผิดปกติของเจ้าช้อนคันเดิมอีกครั้ง เจ้าช้อนทีแรกก็คว่ำอยู่ดีๆ พอเจ้าลูกชายจะตักอาหารให้แม่ เจ้าช้อนมันก็หงายตัวเองซะอย่างนั้น แถมชี้เด่ขึ้นมาซะด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ